หกคืนเจ็ดวันกับกาลครั้งหนึ่งระหว่างเรา เขียนโดยนงนาทตอนที่สิบเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง วันนี้ฉันตื่นมาช่วยแม่กับอายขายโจ๊กตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง ฉันชักจะเริ่มสนุกกับการเป็นแม่ค้าขายอาหารเข้าซะแล้ว วันนี้ก็เลยจะชวนหวานมาทำภารกิจบางอย่างด้วยกัน ซึ่งเป็นภารกิจสำคัญที่จะทำให้ฉันกลับมาเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้ง ฉันรีบอาบน้ำแต่งตัว ขับรถไปรับหวานหลังจากช่วยแม่ขายโจ๊กเสร็จ ทันทีที่เห็นหวานฉันก็ยิ้มหน้าบานมากกว่าทุกวัน อาจเป็นเพราะวันนี้สถานะบางอย่างของเราอาจเปลี่ยนไป เพราะฉันไม่จำเป็นต้องเก็บความรู้สึก หรือสงวนท่าทีอะไรอีกต่อไปแล้วกับคนโสดอย่างหวาน วันนี้ไอจะพาหวานไปไหนหรอ ดูไออารมณ์ดีมากกว่าทุกวันเลยนะ เดี๋ยวหวานก็รู้ ฉันขับรถพาหวานไปตระเวนซื้อวัตถุดิบและอุปกรณ์หลายอย่าง มีทั้งกุนเชียง หมูยอ แฮม ไส้กรอก เบคอน มะเขือเทศ เนย กระทะขนาดเล็กที่มีก้นแบน ส่วนไข่ไก่ พริกไทย และต้นหอม ค่อยไปหาเอาจากในครัวของแม่ ไอจะทำอะไรกันแน่เนี่ย หวานถามขึ้นหลังจากที่เห็นฉันซื้อของทั้งหมดนั่น ให้ทาย ไข่กระทะ ใช่แล้ว ฉันกำลังคิดที่จะทำไข่กระทะขาย ไหนๆตอนเช้าคนก็มาซื้อโจ๊กกินแล้ว ก็น่าจะมีคนอยากกินไข่กระทะด้วย กินโจ๊กทุกวันลูกค้าก็อาจจะเบื่อ ให้ลูกค้าสลับมากินไข่กระทะบ้าง ที่สำคัญ ฉันจะเปิดร้านยาวไปถึงช่วงบ่าย ให้อารมณ์คล้ายๆคาเฟ่แบบ all day breakfast ในอนาคตฉันจะเพิ่มเมนูกาแฟสดเข้าไปด้วย แต่ตอนนี้เอาแค่ไข่กระทะให้รอดก่อน ไอเนี่ยนะ จะทำไข่กระทะขาย หวานขมวดคิ้วสงสัย ใช่สิ ทำไมไอจะทำไม่ได้ล่ะ ไม่เห็นจะยากเลย ไอดูวิธีทำมาจาก YouTube แล้ว แล้ววันนี้หวานต้องเป็นลูกมือช่วยไอ ตกลงไหม หวานหัวเราะหึ่ๆออกมา เธอคงไม่เชื่อว่าฉันจะขายไข่กระทะจริงๆ แต่ฉันเชื่อว่าฉันจะต้องทำได้ ในเมื่อที่ร้านก็มีลูกค้าอยู่แล้ว แม่กับอายก็เห็นด้วย เพราะลูกค้าบางคนก็ไม่ได้อยากจะกินโจ๊กทุกวัน มีเมนูเข้ามาเพิ่มที่ร้านก็น่าจะดี อีกอย่างช่วงสายร้านก็ปิดว่างไว้เฉยๆ ถ้าหาอะไรมาขายเพิ่มได้ก็คงดี ฉันตั้งใจจะขอแม่จัดพื้นที่ร้านใหม่ ให้มันดูเก๋ขึ้นมาหน่อย และจะใช้โซเชียลมีเดียช่วยโปรโมทร้าน เน้นกลุ่มลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นมาด้วย มันต้อง work แน่ๆ และถ้ามันไปได้ดี ฉันก็จะชวนหวานย้ายมาอยู่ที่กระบี่ด้วยกัน หวานอาจจะมาเปิดโรงเรียนกวดวิชาขึ้นใหม่ที่นี่ หรือถ้าหวานไม่อยากทำงานก็ไม่เป็นไร ฉันจะเป็นคนหาเลี้ยงหวานเอง จากนี้ไปฉันจะเป็นคนใหม่ ขยันขันแข็งและไม่ใช้จ่ายเงินไปอย่างฟุ่มเฟือยอีกแล้ว ไอ หวานเขย่าแขนเรียกฉันเบาๆ
จะให้หวานทำอะไรบ้าง
หวานถามขึ้นในขณะที่กำลังมองวัตถุดิบกองใหญ่ที่อยู่ตรงหน้า
แม่ ไอขอไข่แผงหนึ่งนะ
ฉันตะโกนเข้าไปในห้องแม่ แต่แม่คงกำลังนอนพักอยู่ เลยไม่ได้ตอบกลับมา
มีไข่แล้ว เราลุยกันเลยดีกว่า
ฉันชวนหวานให้เข้าไปในครัว เพื่อเริ่มทำไข่กระทะด้วยกัน
ไอ ทำไมไม่ซื้อไข่มาเอง มาเอาของแม่ทำไม
หวานเริ่มบ่นฉันไปตามนิสัย
ไม่เป็นไรหรอก แม่ไอใจดี เรามาเริ่มลุยกันเลยดีกว่า
หลังจากใช้ไข่หมดไปหนึ่งแผง เราก็ได้ไข่กระทะออกมาหลายแบบ แบบละหลายจาน เนื่องจากเราไม่รู้ว่าสูตรไหนจะอร่อยที่สุด เราจึงลองทำมันทุกสูตรที่หาได้จากในอินเทอร์เน็ต มีทั้งแบบดั้งเดิมที่ใส่หมูยอ กุนเชียง และหมูสับ และแบบฟิวชั่นที่ใส่เบคอนกับไส้กรอก พอทำเสร็จแล้ว ฉันก็บังคับให้หวาน แม่ อาย และพี่เขยชิมกันคนละสองสามจาน จนพี่เขยของฉันตัดสินใจขับรถหนีออกไปที่สวน
ฉันว่ามันก็อร่อยเหมือนทั่วไป
อายพูดขึ้น
ก็จริง ฉันคงต้องหาจุดเด่นอะไรให้เจอ
ฉันบ่นพึมพำอยู่คนเดียว
ใจเย็นๆ เดี๋ยวก็เจอ ดูอย่างฉันสิ กว่าจะทอดปาท่องโก๋ได้อร่อย ก็ต้องลองไม่รู้กี่กระทะ
อายพยายามให้กำลังใจ แม่กับหวานส่งยิ้มมาให้ ถึงแม้วันนี้ไข่กระทะของฉันจะยังไม่มีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษ แต่เอาน่ะ ค่อยๆพัฒนาต่อไป สักวันไข่กระทะของฉันจะต้องดังไปทั่วกระบี่
สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะน้า
สวัสดีค่ะยายสวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะน้า หลานสาววัยรุ่นของฉันพูดขึ้นหลังจากกลับมาจากโรงเรียน
ปุ้ม แปม หิวหรือยัง น้าทำของอร่อยๆให้กินไหม
พูดแล้วฉันก็บังคับให้หลานเลือกเมนูว่าจะเอาไข่กระทะสไตล์ไหน แล้วหลานก็กินจนหมดจาน
เป็นไง อร่อยไหม
ฉันถาม
อืม ก็ดีนะคะ น้าจะทำขายเหรอ แต่หนูว่ามันเลี่ยนไปหน่อย
ปุ้มหลานสาวคนโตพูดขึ้น หวานคงสังเกตเห็นฉันทำหน้าเซ็งที่ไข่กระทะของฉันยังไม่อร่อยถูกใจใครสักคน เธอจึงเดินเข้ามาแตะไหล่ฉันเบาๆ และพูดขึ้นว่า
ไม่เป็นไรนะไอ พยายามต่อไป หวานเชื่อว่าไอต้องทำได้
เพียงแค่สายตาที่แสดงความเชื่อมั่นในตัวฉันเพียงเท่านั้น ฉันก็มีกำลังใจขึ้นมาแล้ว ยิ่งหวานพูดว่าเชื่อในตัวฉัน แบบนี้ฉันสู้ตาย แต่พอหันไปเห็นสภาพของห้องครัวในตอนนี้เท่านั้นแหละ ฉันอยากจะเป็นลม ทำไมมันถึงได้เลอะเทอะมากขนาดนี้ เปลือกไข่เกลื่อนไปหมด ในอ่างล้างจานก็มีภาชนะอยู่เต็ม
ได้ ไอจะสู้ แต่ตอนนี้หวานช่วยไอเก็บล้างก่อนนะ
ฉันกระพริบตาถี่เพื่อขอให้หวานเห็นใจ แล้วเราสองคนก็ช่วยกันเก็บล้างทำความสะอาดอยู่เป็นนานสองนาน
เหนื่อยไหม
ฉันถามพร้อมกับใช้หลังมือซับเหงื่อที่ผุดออกมาบนหน้าผากของหวานเบาๆ
เหนื่อยสิ ไอนี่หาแต่เรื่องให้หวานท ไอขอโทษ ก็หวานบอกว่าให้ขอความช่วยเหลือจากหวานได้ทุกอย่างไม่ใช่หรอ แต่ถ้าหวานเหนื่อย ต่อไปไอไม่ขอให้หวานช่วยแล้วก็ได้
ฉันแกล้งทำเป็นน้อยใจ อยากจะให้หวานง้อฉันสักหน่อย แต่หวานก็ยังคงทำเป็นไม่สนใจ ก้มหน้าก้มตาล้างจานต่อไป ฉันจึงแกล้งเดินหนี
โอ้โออย่างงอนนะ ถึงหวานจะเหนื่อย แต่หวานก็มีความสุข
หวานพูดพร้อมกับคว้ามือของฉันเอาไว้
หวานพูดจริงนะ
ฉันจับมือของเธอไว้แน่น แล้วขยับเข้ามาชิดติดตัวเธอ
อืม
หวานพยักหน้า ฉันอดใจไว้ไม่ไหวแล้วจริงๆ อยากจะหอมแก้มเธอตรงนี้ แล้วก็ซิบบอกว่าฉันรักเธอให้รู้แล้วรู้รอดไปซะเลย แต่ฉันต้องใจเย็นและท่องเอาไว้
เขายังไม่หย่ากัน เขายังไม่หย่ากัน
แล้วฉันก็พูดออกไปได้เพียงว่า
ทำไมหวานชอบทำตัวน่ารักเรี่ยราด
พูดแล้วฉันก็หยิกแก้มซ้ายของเธอเบาๆด้วยความหมั่นเคี้ยว มื้อเย็นวันนี้อายเข้าครัวทำกับข้าวให้พวกเรากิน มีเมนูแกงส้มปลาไข่ สตอผัดกะปิกุ้งสด และหมึกไข่ต้มหวาน ฝีมือของอายไม่ธรรมดาเลย จนฉันต้องขอเติมข้าวเพิ่มอีกจาน หวานเองก็ดูจะเจริญอาหารมากกว่าทุกวัน หลังจากกินข้าวเย็นเสร็จ ฉันชวนหวานออกมาเดินเล่นรับลมที่ลานปูดำด้วยกัน
หวานชอบที่นี่ไหม
ฉันเอ่ยถามเธอขึ้นในขณะที่เรากำลังเดินเล่นอยู่ริมน้ำ
ชอบ หวานชอบอะไรของที่นี่มากที่สุดเหรอ บรรยากาศ อาหาร หรือว่าหวานชอบที่มีไออยู่ด้วย เหมือนตอนที่หวานชอบนั่งโต๊ะตัวนั้นในโรงอาหาร
หวานไม่ยอมตอบ ได้แต่เดินจ้ำอ้าวห่างออกไป ฉันจึงเดินไปจับมือของเธอไว้ แล้วพูดขึ้นว่า
ไอขอเดินจูงมือหวาน เหมือนตอนที่เราเดินกลับจากโรงเรียนด้วยกันได้ไหม
หวานพยักหน้าแบบเขินๆ
ถ้าให้หวานอยู่ที่นี่กับไอ หวานจะอยู่ได้ไหม
หวานไม่ยอมตอบ ได้แต่เดินชมวิวไปเรื่อยๆ
ถ้าหวานกลับไปจัดการเรื่องหย่าเสร็จแล้ว หวานคิดจะทำอะไร
ฉันถามเธอไปอีกครั้ง
หวานก็ยังไม่รู้เลย อันที่จริงหวานไม่ต้องหย่ากับคุณพงษ์หรอก เพราะเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน อะไรนะ
ฉันโพล่งออกมาเสียงดัง
หวานไม่ได้จดทะเบียนกับเขาหรอ ใช่ เพื่อความคล่องตัวและป้องกันความเสี่ยงในเรื่องธุรกิจน่ะ อีกอย่างก่อนมาแต่งงานกัน ต่างคนต่างก็มีทรัพย์สินของตัวเองมากพอสมควร ครอบครัวของหวานเลยคิดว่ามันน่าจะดีกว่า ถ้าเราจะไม่จดทะเบียนสมรสกัน ส่วนเรื่องโรงเรียนกวดวิชา เราก็มีหุ้นเท่ากันอยู่แล้ว และทำไมหวานไม่บอก
ฉันต่อว่าหวานออกไปเสียงดัง
ก็แล้วทำไมหวานจะต้องบอกไอด้วยล่ะ ไม่เห็นสำคัญตรงไหนเลย
สำคัญสิ สำคัญมากด้วย เพราะถ้าหวานไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับเขา ก็แปลว่าตอนนี้หวานไม่มีพันธะอะไรกับเขาแล้วทั้งทางพฤตินัยและทางนิตินัย อย่างนี้ฉันก็สามารถสารภาพรักกับหวานได้โดยไม่ติดอะไรแล้วละสิ
เย้ ไอดีใจจังเลย
ฉันตะโกนขึ้น พร้อมกับกระโดดโลดเต้นไปบนลานปูดำเหมือนตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ปฏิบัติการสารภาพรักกับหวานต้องเริ่มขึ้นในคืนนี้เลย ฉันจะรอช้าอยู่ไม่ได้ ตอนแรกฉันคิดว่าคืนนี้ฉันจะขอให้หวานนอนค้างด้วยที่บ้านแล้วค่อยสารภาพกับเธอแต่ฉันไม่อยากพลาดโอกาสไปอีกแม้เสี้ยววินาทีฉันจึงบอกกับหวานว่า
หวานรอไอตรงนี้แป๊บนึงนะ
วันวาเลนไทน์ใกล้เข้ามาทุกทีที่ตลาดไนท์มาร์เก็ตเริ่มมีของขวัญวาเลนไทน์มาตั้งขายบริเวณซุ้มถ่ายภาพคู่รักก็ดูคึกคักมากกว่าวันแรกที่เรามาถึงกันซะอีกฉันรีบเดินเกือบจะวิ่งไปหาซื้อของแทนใจมาให้หวานแต่ด้วยความรีบร้อนเลยได้แค่ดอกกุหลาบสีแดงสดที่จัดไว้เป็นช่อแบบดอกเดียวจากร้านที่อยู่แถวนั้นฉันซ่อนช่อดอกกุหลาบช่อเล็กของฉันไว้ที่ด้านหลังแล้วเดินข้ามถนนกลับมาฉันค่อยๆก้าวเดินตรงไปที่หวานฉันไม่เคยทำแบบนี้กับใครมาก่อนเพราะผู้หญิงทุกคนที่ผ่านมาทำให้ฉันรู้สึกง่ายในการที่จะบอกรักแต่กับหวานมันพิเศษมากกว่านั้นเพราะฉันรอเวลานี้มานานหลายปีเหลือเกินแล้วมันนานมากซะจนฉันเลิกคิดไปแล้วด้วยซ้ำว่าฉันจะมีโอกาสได้ทำอย่างนี้กับเธอหวานยังยืนอยู่ที่เดิมตรงที่ฉันบอกให้เธอรอเมื่อกี้เธอส่งยิ้มหวานมาให้แล้วฉันก็ยื่นดอกกุหลาบสีแดงสดช่อเล็กนั้นไปให้เธอแววตาของหวานเปล่งประกายสีหน้าของเธอเปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม
ไอรักหวานนะรักมาตลอดรักตั้งแต่อยู่มสองตอนนี้ก็ยังรักหวานเป็นแฟนกับไอนะ
หวานค่อยๆยื่นมือมารับดอกไม้ของฉันไปแล้วพูดขึ้นว่า
อืม
หวานลากเสียงยาว
หวานรู้มาตั้งนานแล้ว
แล้วเธอก็ส่งสายตามองค้อนมาให้ฉันสายตานั้นเหมือนเป็นการตัดพ้อที่ปล่อยให้เธอรอมาตั้งนานแต่เธอก็ยิ้มรับคำขอของฉันอย่างมีความสุข
อะไรนะหวานรู้มาตั้งนานแล้วเหรอ
ฉันตกใจที่ได้ยินหวานพูดออกมาอย่างนั้น
ไม่รู้ก็บ้าแล้ว
หวานตอบ
อ้าวก็แล้วทำไมหวานไม่บอกล่ะว่าหวานรู้มาตั้งนานแล้วว่าไอแอบชอบหวานปล่อยให้ไอกล้ากลัวๆมาอยู่ได้ตั้งหลายปี ก็หวานไม่แน่ใจตัวเองนี่นาว่าหวานจะชอบไอจริงๆหรือเปล่าอันที่จริงคือหวานไม่แน่ใจว่าหวานจะชอบผู้หญิงด้วยกันจริงๆไหม แล้วไอก็หนีไปมีแฟนซะก่อนปล่อยให้หวานรอเก้อ
หวานใช้ช่อดอกกุหลาบช่อเล็กของฉันตีเข้าที่หน้าอกข้างซ้ายของฉันเบาๆ
ตอนนั้นหวานเจ็บมากเลยรู้ไหม
เราสองคนมองตากันโดยไม่มีคำพูดใดทำไมนะทำไมเราสองคนถึงไม่เคยเปิดใจพูดกันตรงๆอย่างนี้มาก่อนแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะอดีตมันก็ผ่านไปแล้วช่วงเวลาตอนนี้ต่างหากที่เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดระหว่างเราถ้าไม่มีผู้คนอยู่ตรงนั้นฉันคงจะจูบหวานไปนานแล้วแต่สิ่งที่ฉันทำได้ก็คือการสอดประสานมือของเราเข้าด้วยกันแล้วบอกกับเธอว่า
หวานเป็นแฟนกับไอได้ไหม ค่ะ
เพียงคำพูดสั้นๆคำนั้นของหวานทำให้ฉันมีความสุขจนตัวแทบจะลอย เราสองคนเดินเคียงคู่ไปด้วยกัน ดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนของไนท์มาร์เก็ต เฝ้ามองดูคู่รักคู่แล้วคู่เล่า เวียนกันมาถ่ายรูปที่ซุ้มวาเลนไทน์ แล้วฉันก็ชวนหวานให้ไปถ่ายรูปคู่กัน เราขอให้คู่รักคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งสองคนถ่ายรูปให้กับเรา แล้วเราก็ช่วยถ่ายรูปให้กับพวกเขาด้วย ความรักช่างเป็นสิ่งที่สวยงาม ยิ่งคนที่ยืนเคียงคู่อยู่กับฉันในตอนนี้คือหวาน คนที่ฉันแอบรักมาเนิ่นนาน ยิ่งทำให้ฉันสุขใจมากเหลือเกิน จากนี้ไปฉันจะตั้งใจทำงาน เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ฉันจะสู้ไม่ถอยเพื่อหวาน คนสำคัญในชีวิตของฉัน ตลอดมาและตลอดไป ในระหว่างขับรถมาส่งหวานที่โรงแรม ฉันกุมมือของเธอมาตลอดทาง หวานบอกกับฉันว่า ฉันทำเหมือนกลัวว่าเธอจะหนีไป ฉันรู้ว่าหวานไม่หนีฉันไปไหนหรอก แต่ฉันแค่รู้สึกว่านับจากนี้ไป ฉันไม่อยากให้หวานอยู่ห่างจากฉันอีกเลย เมื่อขับรถมาถึงที่หน้าโรงแรม ฉันก็งอแง ไม่อยากส่งเธอกลับขึ้นห้อง
ยังไม่กลับไม่ได้หรอ
ฉันออดอ้อน
ดึกแล้วนะ ไอไม่ง่วงหรอ ไอยังอยากคุยกับหวานอยู่เลย ที่ลานปูดำก็เดินคุยกันมาตั้งหลายชั่วโมงแล้ว ไอยังไม่เบื่อหวานอีกหรอ ไอไม่เคยเบื่อหวานเลยนะ หวานอย่าเพิ่งกลับเลยได้ไหม ดึกมากแล้วหวานง่วง พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะ
พูดแล้วหวานก็ทำท่าจะเปิดประตูรถออกไป ฉันคว้าแขนเธอไว้ และดึงตัวเธอเข้ามาใกล้ พร้อมกับหอมไปที่แก้มซ้ายของเธอฟอดใหญ่
ไอ เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหรอก
หวานต่อว่าแต่ไม่ค่อยเต็มเสียงนัก
ช่างเขาสิ ไม่รู้ล่ะ ถ้าหวานไม่ยอมให้ไอขึ้นห้องไปด้วย ไอจะหอมหวานอยู่ในรถนี่แหละ ไอ
หวานดุออกมาอีกครั้ง แต่เธอกลับเขินอายจนแก้มแดง ฉันจึงหอมไปที่แก้มซ้ายของเธออีกฟอด
ว่าไง จะให้ไอขึ้นห้องไปด้วย หรือจะให้ไอหอมแก้มหวานอยู่ในรถจนเช้า
ในที่สุดหวานก็ทนการตื้อของฉันไม่ไหว จึงยอมให้ฉันขึ้นห้องไปกับเธอด้วย ทันทีที่หวานปิดประตูห้อง ฉันก็คว้าตัวของเธอเข้ามากอด พร้อมกับเอาคางของฉันเกยไว้ที่ไหล่นุ่มๆของเธอจากด้านหลัง
หวาน ทำไมหวานชอบทำตัวน่ารักกับไออยู่เรื่อย รู้ไหมว่าตั้งแต่ตอนเด็ก ไอเกือบจะอดใจไว้ไม่ไหวตั้งหลายครั้ง
พูดแล้วฉันก็หอมฟอดใหญ่ไปที่แก้มของเธอ หวานตีเบาๆมาที่มือของฉันที่กำลังโอบรัดเอวบางของเธออยู่ตอนนี้
เด็กทะลึ่ง ถ้าตอนนั้นไอทำทะลึ่งกับหวานนะ หวานถีบไอจริงๆด้วย ก็ชอบพูดกรอกหูไอแบบนี้ไง ตอนนั้นไอเลยไม่กล้าจีบ ขนาดไม่กล้าจีบนะ ทั้งพับดาวมาให้ ทั้งโทรไปขอเพลงให้ที่หน้าไมค์ ถ้ากล้าจีบจะทำขนาดไหน ก็ขนาดนี้ไง
ฉันขยับริมฝีปากชิดไปที่ใบหูของเธอเพื่อเป็นการกระซิบ แล้วก็ใช้ริมฝีปากแตะเบาๆไปที่ใบหู
ไอ
หวานกระซิบเรียกชื่อของฉันด้วยเสียงสั่นเบา ฉันไม่ต้องการพูดอะไรอีกแล้ว นอกจากต้องการให้เราสองคนได้รับสัมผัสที่อบอุ่นของกันและกัน ฉันค่อยๆคลายอ้อมกอดที่รัดเธอไว้แน่นออก แล้วหวานก็ค่อยๆหันหน้ากลับมาหาฉันอย่างช้าๆ ฉันหยิบดอกไม้ช่อเล็กในมือของเธอออก วางไว้บนโต๊ะตรงหัวเตียง แล้วริมฝีปากบนของฉันก็สัมผัสเข้ากับริมฝีปากล่างของเธออย่างแผ่วเบา ตัวของหวานสั่นสะท้าน เราค่อยๆชิมรสสัมผัสของกันและกัน หวานโอบแขนมาที่รอบคอของฉัน ทำให้เรากระชับแน่นเข้าหากันมากกว่าเดิม ตลอดคืนนั้นไม่มีส่วนไหนในร่างกายของหวานเลย ที่ริมฝีปากของฉันไม่ได้สัมผัสไปถึง เธอดูประหม่าอยู่เล็กน้อย แต่ฉันรู้ดีว่าหวานเองก็รอคอยเวลานี้มาเนิ่นนานแล้วเหมือนกัน เวลาที่เราสองคนจะได้เปิดเผยความรู้สึกและความต้องการที่ซ่อนอยู่ลึกๆมาตลอด เวลาที่เราจะได้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน คืนนั้นเป็นคืนที่พิเศษมากสำหรับฉัน ก่อนที่หวานจะหลับไป ฉันกระซิบบอกกับเธออีกครั้งว่า
ไอรักหวานนะ
หวานพยักหน้ารับแล้วพูดกับฉันว่า
หวานก็รักไอ
เราสองคนตื่นขึ้นมาบนเตียงเดียวกันในสภาพที่เปล่าเปลือย หวานยังคงอยู่ในอ้อมกอดอุ่นๆของฉัน วันนี้เป็นวันที่ฉันไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากจะทำอะไรทั้งนั้น นอกจากซุกตัวนอนอยู่ข้างๆหวานแบบนี้ตลอดทั้งวันทั้งคืน
หวานรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่าไอชอบหวาน
ฉันถามขึ้นในขณะที่เราซุกตัวนอนอยู่ในผ้าห่มผืนเดียวกัน
ก็ตั้งแต่วันที่เราไปต่อแถวซื้อบัตรคอนเสิร์ตที่มาบุญครองด้วยกัน หวานรู้ได้ยังไงหรอ ก็ไอ take care หวานมาก เกินกว่าที่เพื่อนทั่วไปเขาทำกัน วันนั้นหวานมีความสุขมากเลยรู้ไหม
หลังจากที่ได้ยินหวานพูดออกมาอย่างนั้น ใจของฉันก็พองจนแทบจะระเบิด
แล้วไอรู้ไหมว่าหวานชอบไอตั้งแต่เมื่อไหร่
หวานถามฉันกลับมาบ้าง
อืม ตั้งแต่ตอนเข้าค่ายที่ไอแอบย่องเข้าไปนอนด้วยในเต็นท์ใช่ไหม
หลังจากฟังคำตอบของฉัน หวานก็ส่ายหน้าปฏิเสธ ฉันจึงลองเดาใจหวานดูอีกครั้ง
ตอนวันวาเลนไทน์มสามที่หวานให้ช็อกโกแลตกับไอ
หวานยังคงส่ายหน้าพร้อมกับอมยิ้ม
ไอเนี่ยไม่รู้อะไรเลยสินะ หวานชอบไอตั้งแต่วันแรกที่ไอย้ายมาเรียนยุวกาชาดด้วยกันแล้ว
ฉันประหลาดใจมากที่ได้ยินอย่างนั้น จนแทบไม่เชื่อหูตัวเอง เลยต้องถามหวานย้ำไปอีกครั้ง
จริงเหรอ วันนั้นไอเดินเข้าห้องเรียนยุวกาชาดมาเป็นคนสุดท้าย ดูก็รู้ว่าไอไม่ได้อยากจะมาเรียนยุวกาชาดจริงๆหรอก น่าจะขอย้ายมาเรียนเพื่อหลบแดดซะมากกว่า แต่ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ทันทีที่หวานเห็นไอเดินเชิดหน้าเข้ามาในห้อง หวานก็รู้สึกว่าไอมีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษ ไอคงจะจำไม่ได้แล้วล่ะ ว่าตอนนั้นน่ะ ไอเอาแต่นั่งเท้าคางมองเหม่อออกไปที่นอกหน้าต่าง คงเพราะไอยังไม่รู้จักใครสักคน แต่พอปิ่นเพื่อนร่วมห้องยุวกาชาดของเราทำยางลบตกพื้น กลิ้งไปที่ใต้โต๊ะของไอ ไอก็รีบก้มตัวลงไปหยิบยางลบขึ้นมาให้ปิ่น พร้อมกับส่งยิ้มอย่างเป็นมิตรไปให้ รอยยิ้มนั้นทำให้หวานรู้สึกว่าเด็กห้องบ๊วยอย่างไอก็น่ารักดีเหมือนกัน
นี่เป็นครั้งแรกที่หวานเล่าเรื่องนี้ให้ฉันฟัง ซึ่งเป็นเรื่องที่ฉันลืมไปหมดแล้ว
โห หวานแอบมองไอตลอดตั้งแต่วันแรกที่เจอกันเลยเหรอ อืม แล้วพอสัปดาห์ต่อมาครูก็ให้พวกเราออกไปบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการเดินเก็บขยะรอบโรงเรียน รู้ไหมว่าวันนั้นที่หวานเดินเข้าไปหาไอตรงข้างห้องน้ำ จริงๆแล้วหวานไม่ได้จะตามเข้าไปจับผิดไอที่แอบเอาหนังสือการ์ตูนขึ้นมาอ่านหรอก แต่หวานอยากจะหาโอกาสเข้าไปคุยกับไอต่างหาก ร้ายกาจ
ฉันพูดพร้อมกับหอมแก้มเธอไปฟอดใหญ่ หวานหัวเราะออกมาเบาๆ แล้วพูดกับฉันว่า
แต่หวานก็ไม่กล้าสารภาพรักกับไอ ทำไมหวานถึงปล่อยให้ไอไปคบกับคนอื่นได้ก็ไม่รู้ วันนั้นที่ อาร์ ซี เอ หวานถึงเสียใจมาก เสียใจที่หวานไม่ยอมสารภาพกับไอว่าหวานรักไอมาตลอด รักตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็น
ฉันลูบหัวของหวานเบาๆ อย่างทนุถนอม ตอนนี้ฉันยิ่งรู้สึกรักหวานมากขึ้นไปอีก หลังจากที่ได้รู้ความจริงว่าหวานชอบฉันมาตั้งแต่วันแรกที่ได้เห็น
ดีนะ ที่ไอตัดสินใจชวนหวานมากระบี่ ไม่อย่างนั้นเราก็คงไม่มีโอกาสได้สารภาพความรู้สึกต่อกัน
พูดแล้วฉันก็จูบไปที่หน้าผากของหวานอย่างแผ่วเบา
ขอบคุณนะไอ ที่ไม่เคยลืมหวาน หวานดีใจมากจริงๆ ที่ไอยังนึกถึง ยิ่งเวลาที่ไอมีความทุกข์ หวานยิ่งอยากให้ไอนึกถึงหวานเป็นคนแรก ต่อไปนี้ไม่ว่าจะทุกข์หรือจะสุข ไอก็จะนึกถึงแต่หวาน ไอจะพยายามปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น ไอจะสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาใหม่ จากนี้ไปให้ไอทำหน้าที่ดูแลหวานนะ
หวานพยักหน้าช้าๆ แล้วบอกกับฉันว่า
หวานเองก็จะขอเป็นคนที่อยู่ข้างๆไอตลอดไป
คำพูดของหวานทำให้ฉันหัวใจพองโต เหมือนมีแรงดึงดูดพิเศษบางอย่างที่ทำให้เราต้องประกบริมฝีปากเข้าหากันอีกครั้ง เพื่อถ่ายทอดความรู้สึกลึกซึ้งที่มีให้แก่กัน แล้วก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง หลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาพูดคุยรำลึกถึงความหลังซ้ำๆอยู่แบบนั้นจนเวลาผ่านไปนานเสียงโทรศัพท์ของหวานดังขึ้น หลังจากเห็นชื่อขึ้นที่หน้าจอว่าเป็นสายจากใคร หวานก็รีบลุกขึ้นจากเตียงเพื่อรับสาย แล้วคุยเสียงเบากับคนที่ปลายสายอยู่สี่ห้าคำ
ใครโทรมาหาหรอ
ฉันถาม
คุณพงษ์
เสียงของหวานเคร่งขรึมขึ้นทันที
เขาโทรมาเรื่องอะไรหรอ ไอถามได้ไหม เขามากระบี่ ตอนนี้กำลังจะถึงที่โรงแรม
เพียงได้ยินแค่เท่านั้น ฉันก็เหมือนจะหยุดหายใจ เขามาทำไม ไหนหวานบอกว่าเลิกกันเด็ดขาดแล้ว แล้วนี่มันคืออะไร ฉันรู้สึกเจ็บแปลบที่ใจเหลือเกิน หวานชวนฉันให้ลงไปพบคุณพงษ์ที่ล็อบบี้ด้วยกัน พร้อมกับให้ความมั่นใจกับฉันว่า หวานตัดสินใจเด็ดขาดแล้ว ว่าจะไม่กลับไปคืนดีกับเขาอย่างแน่นอน